พระรัตนตรัยนะครับ สำหรับ user ใดที่เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญก็กดหัวใจกดเม้นกดแชร์นะครับการแชร์ออกไปให้กับกัลยาณมิตรช่องอื่น ได้รับทราบได้รับชม นะครับก็ถือว่า บุญนั้นก็สำเร็จแก่ท่านในการเป็นสะพานบุญ ด้วยการแบ่งปันบุญให้กับกัลยาณมิตร กัลยาณธรรมช่องอื่นได้เข้า มาร่วมอนุโมทนาบุญ นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับท่านใดที่จะ ร่วม ในการทำวัดเย็นของอุบาสกอุบาสิกาของวัดมหาพจน์ได้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
มีไฟแช็กนะ ไม่ต้องหรอกมั้งมันมีไฟอ่ะ จริงๆต้องขยับตรงนี้หน่อย มีไหม ขยับตรงนี้หน่อย มีไหม
อะไร
โอ้เก็บตรงนี้
ว่าอยู่ตรงนี้
ต้องมาบ่อยๆ
อ๋อมีลิ้นชักด้วยนะ
ครับสำหรับ พุทธศาสนิกชนท่านใดที่เข้ามาในช่อง นี้ก็ขออนุโมทนาบุญครับสำหรับท่านเคาะจอเคาะใจนะครับ อาจจะมองไม่เห็นไม่ได้ทักทายทุกคนนะครับก็ ขออนุโมทนาบุญนะครับหลักการอนุโมทนาใหม่ บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาบุญนะครับท่านใดที่เข้ามาก็ มารับสิ่งดีๆเป็นมงคลนะครับก่อน นะครับ สำหรับอานิสงส์ของการสวดมนต์นั้นก็มีมากมายหลายประการด้วยกันนะครับการสวดมนต์นั้นก็นับว่า เป็น มหามงคลเป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะครับรองจากการนั่งสมาธิ หรือการปฏิบัติภาวนาอย่างหนึ่งนะครับทำให้จิตใจของเรานั้นเป็นกุศลได้ง่ายทำให้ใจสงบ นะครับ การสวดมนต์ก็เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การสวดมนต์นั้นก็จะเป็นการได้กล่าวคำศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ นะครับการสวดมนต์ที่ดีนั้นเราก็ต้องสวด ให้ได้ใจความ ไม่สวดเร็วเกินไปไม่สวดช้าเกินไป สวดเสียงดังพอประมาณเพื่อให้เทพเทวดาซึ่งสถิตอยู่บนทิพยวิมานชั้นฟ้า ครับ ท่านเป็นพยานว่าเราได้ทำการสวดมนต์ถวายเป็นพุทธบูชานะครับเมื่อความพร้อมเกิดขึ้นก็ขอเรียนเชิญ ทุกท่านเปิด ทำวัดเย็นไปหน้าที่ เต หิอภิปุชยามหา สาธุโน ภันเต ภะคะวาสุจิรังปริเน ปุโต ปิ ปาจิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสการเร ทุกตปันนา
ละโอเต
ปฏิคันหาตุ อัมหากังเทียคารตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สัทธังสุตวา อา ปาเทวาสัตตมนุสาเวสุงอาคัปปานัง
เทว นัง
สัทธังสุตวาสุทังสาเทวาสัตตมนุสาเวสุง
สุทัส
สานังเทวานังสัทธังสุตวา
สุทัสสีเท
วาสัตตมนุสาเวสุง
สุทัสสีนังเท
วานังสัทธังสุตวา
อัคนิ
กัปปาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตังภะคะวตา
ภารา
ณสิยังอิสิปต
ตุ
สังเอ เปิดไปหน้า 135
35
กรวดน้ำนะครับกรวดน้ำอิมินา
35
หน้า 35 นะครับ
พิจารณาที่ฐาน
ธรรมยังอุทิสนาทิธานากาทายโยปนามาเส มินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายากุโนตรา อาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยาตตา
สุริโยจันทิมา
ราชาคุณวันตานราปิจา พระมมารา